อืม แซ่บครับ อืม น้ำบุฟฟ้า ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปทุกคนทุกคนนะครับมาพบกับช่องจ่าชาติทุ่งลาคือเอาพี่น้อง มื้อนี้นะครับบรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ยเอาเมนู ต้มเป็ดปลาไหลเนาะมาฝากพี่ตอนน้องเลยพี่น้องเด้อ บางทีบางตอนนี่ตอนปลาไหลเนาะน้องโอ้ยตัวงามเลยเปื่อยคักพี่น้องเอ้ย ต้มใส่ใบบักขามใส่ใบยี่หร่านะครับบ่ได้เฮ็ดสูตรให้พี่น้องเนาะครับเนาะ ครับก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งลาด้วยครับพี่น้องเด้อ เอาก็คือแล้วครับก็มีข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง ก็มีข้าวเหนียวมาได้ครับมาไกลๆมากินน้ำกันเด้อ ก็ คือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับจ่าชาติ <laughs> บ่ต้องโมหลาย สำหรับจ่าชาติบ่ต้องโมหลายยก เอาไม้แล้วพี่น้องเด้อ <laughs> วันบวกคือบาบาบ่มาเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ มาครับมาแซ่บๆน้ำกันได้อบัดนี้ โอ้ยลืมเจียวอีกเหรอ บ้านลืมหยัง อืม อืม เอามาแต่งให้พี่น้องมึงเถอะเด้อ อิหยังก่อน มังมังคุดกันเลย อืม มาหลายเลยพี่น้อง เอียนพอดีกินเลย อืม อืม แซ่บครับ ลืมเจียวพี่น้องเอ้ย อืม แดดหาบางแรงพี่น้องเอ้ยไม่แห้งเลย อื้อหือ อะไรมา อืม อืม มันนั่งถือขวดหมดแดงมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม นอกลิ้นฟ้า อืม อืม โอ้ คักอยู่ดอกมัน หวยหมดพี่น้องเอ้ย จังบ่ค่อย หวยหมดคักๆแน่ๆเลยบัดนี้ โอ้ บ่แนวใดก็แนวหนึ่งเนาะ อืม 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 โอ้ อืม อืม อืมเข้าท่า ปันเรือ อืม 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 โอ้แซ่บมันพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ อืม พริกขิงดูแน่เลยพี่น้องอ่ะ นั่งกวยหมด <laughs> อืม ฝนที่ตกไหมเหรอครับ นี่สิตก บ่ตก อืมสำหรับจ่าชาติบ่ต้องเว้าหลาย <laughs> ยก อืม อิ่มแล้วครับพี่น้อง ครับกับมื้อนี้ก็มานำเสนอนะครับเป็นเมนูนะครับต้มเป็ดปลาไหลนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรต้มบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะเป็น บ่ได้ใส่ขมิ้นนะครับก็ สำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับอ่าเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลานะครับ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปก็บ่เป็นบ่ต้องอิหยังมากมายนะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศบ้านๆเนี่ยเรามาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจากลาพี่น้องไปเท่านี้เดี๋ยวเมนูหน้าสิเป็นหยังก็สำหรับทะรุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับแดด